ดีค่ะ อ่าวันนี้ครูกอมนะคะจะมา มาบรรยายด้วยแล้วก็สาธิตด้วยนะคะกับการเคลื่อนไหวของข้อมือข้อมือและก็มือ เอาให้ ช่างเครื่องบอกรอยเสีย นะคะ ในหัวข้อ Mobilize Wrist and Hand นะคะ
อุ๊ยเจ็บ
ในโชว์ข้อมือให้คุณครูเห็นหน่อย
เห็นไหม
ข้อมือ
เจ็บ
เอกโชว์ข้อมือ อ่าเป็นยังไงบ้าง ไหนลองตั้งข้อมือขึ้นมาดิตั้งขึ้นมาเองตั้งขึ้นมาเองได้ไหมโอ้ได้อยู่ ได้อยู่อ่ะลองงอข้อมือพับข้อมือ
อะไร
พับข้อมือ
วันนี้ อ่ะเหรอดิเหรอ ครับทำไปดิทำไปดิ
พับข้อมือ อ่ะพับข้อมืออ่ะ
เออ
หงายนี่คือแบบว่าเท้ายันคางเลยเท้าคาง
เข้าค้างคือ
เห็นเลยใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็จะมาพูดเรื่องของการเคลื่อนไหวข้อต่อแล้วก็ข้อมือกันก่อนนะคะข้อมือ อ่ะถึงจะเป็นข้อเล็กๆก็มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตในปัจจุบันในในการดำรงชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะการหยิบจับการเคลื่อนไหวการเคลื่อนการตักอาหารการอ่าหยิบจับหรือการแต่งกายก็ตามนะคะข้อมือก็มีความสำคัญนะคะแล้วก็เด็กของเรานะคะก็จะมีปัญหาการยึดติดข้อ ข้อยึดติดบางทีก็ข้อ ข้อติดค้างอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้ครูก๊อฟก็จะมาพูดถึงเรื่องของ mobilize ก็คือการเคลื่อนที่ตัวข้อนะคะจากวิดีโอเดิมๆนะคะครูก๊อฟได้พูดถึงเรื่องของการ passive หรือการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหว ของกล้ามเนื้อหรือข้อต่อใดๆก็ตามนะคะแต่วันนี้จะมาพูดเรื่อง mobilize ซึ่งมีความใกล้เข้ามาอีก กับข้อต่อของเรานะคะเคลื่อนข้อต่อที่ใกล้ที่สุดของข้อต่อที่เราต้องการเคลื่อนนะคะ เปิด PowerPoint ให้พี่ เปิด PowerPoint เลย พี่ไม่เห็นเปิด PowerPoint พี่ด้วยดิ
Sorry sorry.
อ่า ทุกคนเห็น PowerPoint ไหมคะ
ยัง
เห็นไหมคะเห็นนะ
ยังไม่เห็น
อ่ะเห็นนะ
ไปไหนวะนี่มาดิ
เห็น PowerPoint ไหมคะ
มานี่
ยังไม่เห็นครับ ขึ้นว่า start sharing อ่าขึ้นแล้วครับ
อ๋อ อ่ะค่ะ
อ่ะมา มานี่มานี่
วันนี้ก็มีภาคบรรยายสักนิดหนึ่งนะคะการเคลื่อนไหวข้อต่อข้อมือ และมือนะคะก็คือการเคลื่อนไหวให้ก็คือ
มานี่
Joint Mobilize นะคะ wrist and hand ก็คือข้อมือ ข้อมือและมือนะคะ การเรามาดูหัวข้อแรกของเราเลยคือการเคลื่อนไหวของข้อต่อคืออะไร
มา มานี่มานี่ นี่เอกมาเลยก่อน
อ่ะ การเคลื่อนไหวข้อต่อหรือว่า Joint Mobilization นะคะ คือเป็นเทคนิคกายภาพเทคนิคหนึ่งนะคะ
นี่นี่ดูครูก่อนดูครูก่อน
มีความมุ่งหมายเพื่อปรับปรุงหรือทำให้การทำงานของข้อต่อกลับมาปกตินะคะ
ดี
ช่วยลดอาการปวด แล้วก็ช่วยเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของข้อต่อนะคะ แล้วก็ปรับปรุงการทำงานของข้อต่อนั้นๆที่เราต้องการเคลื่อนนะคะ Joint Mobilize ก็คือข้อต่อทุกข้อเลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูก๊อฟจะมุ่งเน้นไปที่ข้อมือก่อนนะคะ
เมื่อเอกก็เรียนออนไลน์
ประโยชน์ของการเคลื่อน การเคลื่อนไหวของข้อต่อนะคะ ก็คือหนึ่งช่วยลดอาการปวด ลดอาการเกร็งของกล้ามกล้ามเนื้อรอบๆข้อต่อนะคะ แล้วก็ลดความตึงตัวของเอ็นและข้อต่อด้วยนะคะ สองเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อนะคะ เพิ่มอ่าทำให้มีอ่าน้ำหรือว่าการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงไปดูแลข้อต่อนั้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ มา
แล้วก็สำคัญนะคะก็คือการเพิ่มองศาของการเคลื่อนไหว
มานี่
ข้อต่อนั้นๆนะคะ เมื่อลดอาการ ปวดแล้วลดการเกร็งของกล้ามเนื้อรอบข้อแล้วนะคะ ก็จะช่วยให้การเคลื่อนไหวของข้อนั้นเพิ่มเพิ่มขึ้น
มาสิ
เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ
มา
อาการบ่งชี้ที่สามารถทำได้หมายถึงว่าบุคคลเหล่านี้หกข้อนี้สามารถทำได้นะคะมีอาการปวดหรือหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะหดเกร็งกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเกร็ง
มานี่ มานี่
ข้อติด อันนี้ยกตัวอย่างข้อมือนะคะ ปวดเกร็งมีอาการปวดกล้ามเนื้อรอบๆข้อร่วมด้วยนะคะ ก็จะใช้การเคลื่อนไหวข้อต่อได้นะคะ ข้อต่อยึดติด
มานี่
ยึดติดก็คือ ไม่ได้อยู่ในท่าที่เราเรียกว่าปกติท่า normal นะคะ มีองศาที่ เคลื่อนลงเล็กน้อย ติดอยู่ในนี้ในท่าปกติของเขาก็จะมีการยึดติดแบบนี้นะคะก็เรียกว่าข้อยึดติดนะคะ ค่ะ สามข้อต่อไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ก็คือมีการเคลื่อน
ไปตะกร้าเล่น
น้อยที่เราเห็นก็คือจะมี
ตะกร้าเล่นนะ
ข้อเข่าที่มีภาวะ
ตะกร้าเล่น
เสื่อมมีการเคลื่อนของข้อที่ไม่ตรงกัน อันนี้คือ
เออ
ที่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ สี่ค่ะการการเพิ่ม เพิ่มการเคลื่อนไหวข้อต่อหลายๆอย่าง
นี่มา หยิบมา
อ่ะก็คือจุดประสงค์ที่ทำเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวให้ให้ได้มาก
มานี่
สมสมมติว่าจะมี
มา
จะมีผู้ป่วยบางคนที่จะมีภาวะที่ไม่สามารถที่จะตั้งได้ เก้าสิบ องศา ก็จะ ก็จะได้แค่นี้ ไม่สามารถที่จะตั้งได้ อาการนี้ก็คือสามารถที่จะเคลื่อนไหวข้อต่อได้นะคะ แล้วก็
เร็วดิ
การเคลื่อนไหวกระดูกสันหลังผิดปกติก็คือจะมีภาวะการติด
หยิบมา
การยึดติดของกระดูกสันหลังที่เคลื่อนได้น้อยปกติกระดูกสันหลังเคลื่อนได้น้อยอยู่แล้ว แต่ว่าก็ ก็ติดทำให้เกิดภาวะหลังแข็ง ก็ก็สามารถใช้การ mobilize เพื่อช่วยให้มีการเคลื่อนตัวได้ข้อต่อ
จะตีเหรอ ดื้อ กูตีกันนะดื้อ
เอ่อข้อที่หกนะคะก็คือฟื้นฟูความสัมพันธ์ของข้อต่อ ฟื้นฟูการทำงานของข้อต่อต่างๆ
เจ็ดเลือด
อ่ะข้อห้ามข้อควรระวังนะคะ
ไป
ผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกพรุน เป็นภาวะกระดูกพรุน กระดูกเปราะบาง อันนี้ห้าม
มานี่
ห้ามนะคะ ภาวะที่มี ข้อต่ออักเสบ ข้ออักเสบ มีภาวะการ ปวดบวมแดงร้อนของข้อต่อนั้นๆ นะคะ อันนี้ก็คือไม่ควรยังไม่ต้องเคลื่อนไหวนะคะ หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือโป่งพองจากกระดูกสันหลัง ภาวะ อ่าพบอ่าภาวะอ่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะ หรือว่าดิดมีอ่าหมอนรองกระดูกมีการปลิ้นออกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ควรนะคะ แล้วก็ภาวะของข้อที่ มากเกิน คือ คืออันนี้ผู้หญิงก็จะมีข้อที่เกินอยู่แล้ว แต่ว่าเกินไปกว่านั้นก็คือไม่ควรที่จะเคลื่อนข้อตัวนี้อีกนะคะ เพราะว่าการที่ร่างกายมีภาวะอืมอักเสบง่ายอะค่ะ อันนี้คนกลุ่มนี้ก็ไม่ควรนะคะ แล้วก็ ภาวะโรคข้อเข่าเสื่อมที่มีระยะรุนแรง มีความผุกร่อนของกระดูกอ่อนแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้ใช้เทคนิคนี้ในการเคลื่อนนะคะ อันนี้โครงสร้างคร่าวๆของกระดูกข้อมือนะคะ ก่อนที่เราจะมีการเคลื่อน ข้อ นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า ข้อมือมือของเราเนี่ย มีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น เราไม่ต้องจำก็ได้ค่ะว่าชื่อกระดูกอะไรบ้าง แต่เราควรรู้ว่าเราจะจับกระดูก ท่อนใหญ่ท่อนนี้เรียกว่ากระดูกอะไร กระดูกท่อนเล็กที่อยู่ด้านข้างของข้อมือเนี้ยกระดูกอะไร เราจะจับกระดูกท่อนใหญ่นะคะ ที่เราเรียกว่าเรเดียสหรือว่าเราตรึงกระดูกท่อนเล็กของข้อมือ เห็นไหมคะ แขนเรามีกระดูกสองท่อนเนาะ ไม่ใช่แท่น ไม่ใช่แท่งเดียว ไม่ใช่แท่งเดียวนะ ไม่ใช่กระดูกแท่งเดียวนะคะ แล้วก็ข้อต่อต่างๆก็จะมีเอ็นกล้ามเนื้อที่พันรอบข้อ แล้วก็มีข้อเล็กๆ กระดูกเล็กๆมากมายที่อยู่ในฝ่ามือนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีการจับ ชิ้นเล็กขยับชิ้นใหญ่ หรือมันจะมีการหมุนข้ออ่าเพื่อให้เกิดการช่วงช่วงของการเคลื่อนไหวที่มากขึ้นและเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะค้างหน้านี้ไว้แล้วก็จะสาธิตของการเคลื่อนข้อมือกันเลยนะคะ การโมบิไลซ์ข้อมือกันเลยนะคะ อ้าวเหรอ พอพอยเล็กไหมนะ ได้เอาสาธิตเลยก็ได้อ่ะนั้นเป็นสาธิตเลยนะคะ อ่ะทีนี้ครู อ่ะครูกอล์ฟให้ดูแล้วใช่ไหมว่ากระดูกของท่อนแขนอันเนี้ย มีสองกระดูก ใหญ่ๆที่สำคัญ ก็คือกระดูกเล็กที่อยู่ฝั่งนิ้วก้อยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเห็นร่องไหมคะ คำกันจะรู้สึกไหม <laughs> จะมีร่องกระดูกนะระหว่างกันก็จะมีร่องของกระดูกนะคะชิ้นเล็กก็จะอยู่บริเวณของนิ้วก้อยด้านนิ้วก้อยนะคะจะเป็นกระดูกชิ้นเล็กจะเรียกว่ากระดูกเอาหน้านะคะแล้วก็กระดูกชิ้นใหญ่ที่เป็นหัวกระดูกใหญ่ๆหัวกระดูกตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเรเดียสนะคะเดี๋ยวเราจะมีการจับ แล้วก็ตึงแล้วก็ขยับกัน อ่ะ ระวังแขน ข้อไหนที่เราไม่ต้องการให้เคลื่อนนะคะ ข้อไหนที่เราไม่ต้องการให้เคลื่อนเคลื่อนไหวตามเราก็จะยึดตรึงด้วยการรองผ้า รองหมอน นะคะไม่ไม่ให้เคลื่อนเพราะเราจะให้เคลื่อนแค่ข้อมือ ข้อมือก็จะพ้นลงมานะคะในท่าแรกนะคะ ข้อมือของเราก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับบานพับ นะคะก็จะเป็นกระดกลงกระดกขึ้น กระดกลง กระดกขึ้น นะคะบางคนจะกระดกลงไม่ได้ละมีความตึงตัว ตึงตัวของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อ รอบๆข้อมือ บางคนก็มีปัญหาว่า อ่าภาวะผังผืดยึดรั้งนะคะซึ่งการ การเคลื่อนโมบิไลซ์แบบนี้ก็จะช่วยลดความเจ็บปวดจากการยึดตึงของผังผืดด้วยนะคะ ในท่าแรกครูกอล์ฟก็จะ ในท่า พับลงก่อนงองอข้อมือลงแล้วก็เคลื่อนกระดูกนะคะ อ่า อันเนี้ย ข้อมือนิ้วโป้งอันเนี้ยครูกอล์ฟจับ จับไว้นะคะ <laughs> จับไว้กระดูกท่อนเล็กหรือว่าเราเรียกว่าเอาหน้านะคะแล้วก็กดลงค่ะ กดลงที่กระดูก เรเดียสนะคะกดที่ตัวหัวกระดูกนะคะ อันนี้เราเรียกว่า oscillate นะคะ mobilize แบบ การขยับน้อยๆนะคะ กดลงแล้วปล่อย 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 อาจจะเพิ่มความถี่ได้ถ้า ถ้าไม่เจ็บไม่มีความตึงตัวมาก ก็จะเพิ่มความถี่นะคะ สังเกตไหมคะว่ามีข้อขยับ อันนี้กดลงที่หัวกระดูกเรเดียนนะคะ อันนี้ตึงไว้เฉยๆไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหว ลองทำดูได้นะคะ อีกมาด้านหน้านะคะ ก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าการกดลงนะคะ ให้แรงในทิศทางที่กดลง กดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อยนะคะ อ่ะ ท่าต่อไปเป็นท่าดึง ดึงข้อออกเล็กน้อย ดึงนิดหน่อยนะคะ ให้รู้สึกว่ามีมี มีช่องนิดนึงที่ออกมาจากกระดูก จับใกล้ๆข้อต่อนะคะ จับไว้ อันนี้จะเป็นมือที่ดึง รู้สึกไหมคะ รู้สึกค่ะ อ่ะ รู้สึกเราก็เห็นความตึงตัวของกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้นะคะ ว่ามีมีตึง ถ้าเราคำเราจะรู้สึกว่ามีช่องนิดนึงเราเอานิดเดียวนะคะ อันนี้กดเพื่อเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของการพับ การการพับกับการกระดกข้อมือขึ้นของข้อมือนะคะ แต่ว่าการเคลื่อนไหวของ ของข้อของข้อมือมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการ การหมุนค่ะ การแบ กับการคว่ำ อันนี้เราเรียกว่าการหมุนนะคะ เหมือนกันนะคะ กดให้รู้สึกให้ตอนแรกเรากดแบบทิศทางลงกับขึ้นนะคะ แต่อันนี้เราจะให้แรงเฉียง เพื่อให้เกิดการหมุน เห็นข้อมือ เห็นข้อมือไหมคะ เห็นไหม จำนวนครั้งที่กดก็อยู่ในช่วงในในทุกท่านะคะ อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ในทุกท่าที่คุณครูทำให้ดูนะคะ อันนี้เรามุ่งเป้ากันที่ข้อมือนะคะ ข้อข้อมือข้อต่อข้อมือนะคะ ที่ครูขยับเพราะครูให้แรงไม่ถนัด <laughs> ค่ะ ทีนี้ให้แรงทางเอาหน้าเช่นเดียวกัน สังเกตไหมคะ เวลาครูกดให้แรงก็จะมีการหมุนของกระดูกนะคะ แนะนำการเคลื่อนไหวของข้อต่อนะคะ ควรทำในทุกๆช่วงของการเคลื่อนไหวข้อต่อนั้นๆนะคะ เช่นข้อมือก็จะเป็นเรื่องของบานพับใช่ไหมคะ อ่า กระดกลงกระดกขึ้นแล้วก็หมุนนะคะ หมุนก็ทำให้ทุกช่วงของการเคลื่อนไหวของข้อต่อนี้นะคะ ทีนี้มีคุณครูหรือว่าผู้ปกครองท่านใดมีข้อสงสัยไหมคะ มีข้อสงสัยไหมคะ เยี่ยมมาก <laughs> เยี่ยมมาก ลองทำลองทำดูหรือยังคะ อ่า ครูทรมีข้อสงสัยไหมคะ มีข้อสงสัยกันไหมคะ
มีครับ
ค่ะ อ่ะไม่มีเหรอ โอ้ยน้องเอกมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ คุณแม่มีข้อสงสัยอะไรไหมคะอืม
เดี๋ยวจะนำความรู้ไปใช้ที่หน่วยบริการนะครับ
มีข้อ เหมาะสำหรับเด็กที่ยังใช้มือไม่ดีนะคะ มีภาวะข้อที่ยังติดขัดอยู่นะคะ ไม่สามารถเคลื่อนได้เต็มที่นะคะ การหยิบจับยังไม่ได้เต็มที่นะคะค่ะคราวหน้านะคะ ถ้ามาเจอครูกอล์ฟอีกครูกอล์ฟจะกระตุ้น อาจจะมาเคลื่อนไหวข้อในมือในฝ่ามือกันนะคะ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวแบบเล็กๆมากเล็กๆมากๆรวมไปถึงข้อนิ้วด้วย finger ด้วย Finger ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณโมเดลมากนะคะ ที่มาสาธิตให้นะคะ ยินยอมให้เผยแพร่
อยากจะให้เปลี่ยนโมเดลคนอื่นบ้าง
เราสอบถามจากความร่วมมือนะคะ เราคัดเลือกจากความร่วมมือแล้วก็ เป็นหน้าเป็นตานะคะของของเรานะคะ
ไอ้
อ่ะ
โมเดลนั้นพูดได้ไหมนะเราพูดได้ไหม
อ่ะคุณแม่น้องเอกมีข้อคำถามไหมคะ มีข้อคำถาม
ไม่มี
ไม่มี อ่า สำหรับ อ่าผู้ป่วยที่มีปัญหาเหมือนที่ครูกอบอกว่าผังผืดอะค่ะผังผืดมือข้อมือติดรั้งอะค่ะยึดรั้งอะค่ะเราใช้ เราไม่ได้ใช้คำว่านวดนะเราจะไม่ใช้กันว่านวดนะคะเราจะใช้การเคลื่อนข้อนี้แหละค่ะ หรือเราเรียกว่า mobilize ในในคำศัพท์ของทางกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นของข้อนะคะแค่กดก็รู้สึกได้แล้วว่าดูดูเลือดไปเลี้ยงฝ่ามือสิคะ <laughs> แดงแดงแดงฉ่ำ <laughs> อ่ามีการอ่าเขาเรียกว่าการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นและปรับปรุงการอ่าปรับปรุงเนื้อเยื่อรอบข้อต่อได้ดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นประโยชน์ที่ดีนะคะสำหรับอ่าน้องๆที่มีปัญหาข้อยึดติดข้อรั้ง บางน้องบางคนกำตลอดเวลาใช่ไหมคะอ่าเราก็เราก็หงายมือแล้วก็ กดกด ให้แรงกดมีการเคลื่อนของข้อบ้างนะคะเพื่อเกิดการไหลเวียนเลือดที่ดีสำหรับน้องที่มีข้อยึดรั้งนะคะแล้วก็ น้องที่นอนนานๆติดเตียงนานๆนะคะเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่น่า ที่น่าสนใจนะคะอยากให้ผู้ปกครองเรียนรู้นะคะแล้วก็ถ้าผู้ปกครองมีคำถามใดๆนะคะจับไม่เจอค่ะคุณครูหัวกระดูกเล็กหัวกระดูกใหญ่อยู่ตรงไหนนะคะก็ <coughs> สอบถามครูมาทางแชทก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะขยายข้อมือให้ <laughs> ขยายข้อมือให้ชัดอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อมือชัดอีกทีหนึ่งว่าเราคำกันยังไงคำว่าอันนี้หัวกระดูกใหญ่นะเห็นไหมหัวกระดูกใหญ่ โมเดล <laughs> โมเดล หัวกระดูกใหญ่นะ อันนี้หัวกระดูกเล็กนะแล้วก็เราก็เคลื่อนกันที่ตัวหัวกระดูกตัวกระดูกใกล้ใกล้ข้อต่อมากที่สุดนะคะอ่ะ จะไม่เหมือนที่ครูกอล์ฟเคยสาธิตมาที่เราเรียกว่าเทคนิคว่า passive นะคะ อ่ะค่ะ สำหรับอ่ะการสอนการให้ความรู้นะคะการเคลื่อนไหวข้อต่อข้อมือข้อมือและมือในวันนี้ของครูกอล์ฟก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่มีคำถามนะคะ ก็ฝากไว้ในช่องสอนออนไลน์ของเราก็ได้ค่ะ แล้วก็มีความรู้หรือว่าข้อมูลอะไรที่ต้องการแบ่งปันกันก็สามารถที่จะแชร์กันได้ อ่า ขอความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ในช่องการสอนออนไลน์ของเราคุณครูทุกคนก็จะเข้าไปดูแล้วก็ช่วยกันตอบคำถามกับผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ก็เชิญชวนให้ผู้ปกครองนะคะ เข้าร่วมแล้วก็ สนใจในเทคนิคของการสอน ในในแต่ละนักสหวิชาชีพนะคะ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะในช่อง YouTube Channel ของเรานะคะ ที่ใช้ชื่อว่าศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีของเรานะคะ ก็ ค่ะสำหรับวันนี้ครูกอล์ฟก็ฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้าร่วมรับฟังและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ